คนดูดิ มันเกรียนไหม ลดจากเขาอะเอาของเขาอะมาเป็นของเรา 18% สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SuaNoy Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้ผมอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะ Eternal Soul นะครับ หรือในชื่อภาษาไทยเราชื่อว่า Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู skill ของเจ้า Wonder White นั่นเองนะครับเอสบาดาของไอเซนเนาะเป็นเหมือนกับคนที่สนิทกับโทเซนน้อยที่สุด ก็ก่อนที่จะชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไปชมคลิปกันเลย สำหรับหน้าตาของ Wonder White ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น เหมือนเป็นเด็กออทิสติก หรือเป็นเด็กมีปัญหาจะพกดาบสีม่วงไว้ข้างหลังนะ เป็นดาบฟันวิญญาณของเขานั่นเองนะครับ ส่วน Wonder White ไม่สามารถพูดได้นะตามในการ์ตูนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาพูดได้หรือเปล่าแต่ที่เห็นมามันไม่พูดนะ ก็จะพูดอยู่สองคำว่า แค่เนี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill combo นะครับ เป็นการใช้บาร่า โจมตีศัตรูเนาะ ก็สำหรับ skill ที่หนึ่งจะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับ แล้วก็หากว่า ศัตรูอ่ะมีค่า fury หรือว่าค่าความโกรธมากกว่า 500 นะครับ ก็จะทำการลดอัตราความเสียหายของศัตรูตัวนั้นลง 18%นะครับ และไฮไลท์เด็ดของ skill นี้นะ ผมบอกนะโคตร OP อ่ะ โคตรโกงไม่เกรียนมาก ก็คือ ทำการเอาไอเอฟเฟกที่เราลดไปเมื่อกี้ 18%มาเพิ่มอัตราความเสียหายให้กับตัวเอง 18%เป็นเวลา 2 รอบ ทุกคนดูดิ มันเกรียนไหม ลดจากเขาอ่ะ เอาของเขาอ่ะ มาเป็นของเรา 18%โคตรเกรียนอะผมว่านะ ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นใครรีวิวนะ อันนี้ผมก็อาจจะแปลแบบว่า ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะมันคือ อันนี้คือผมแปลตามความเข้าใจของผมเนาะ ถ้าเกิดผิดพลาดก็ บอกกันได้นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะณที่นี้ อ่ะ ก็สำหรับ skill combo ก็จบไปเท่านี้นะครับ ก็ skill ultimate skill ของWonder White นะครับ จะเป็นชื่อท่าว่าเซโร่เนาะ ก็จะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเป็นแนวนอนหรือว่าแถวเป็นคอลัมน์นั่นเองนะครับ เราก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมใส่ศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุด 30%เนาะ ก็ จะทำการล้าง debuff หรือว่า effect buff จากทีมตรงข้ามและทีมเราเองนะครับ จะทำการลบ สุ่มลบให้ทีมเราหนึ่งกองนะครับ ก็จะเป็นการลบเผาไหม้และลบค่า DoT นะครับ ออกจากทีมเรา แล้วจะทำการลบ debuff หรือว่า effect buff ต่างๆ ออกจากทีมตรงข้ามเนาะ และหลังจากนั้นก็จะทำการมอบอัตราลด damage ให้กับทีมตัวเองนะครับ เป็นอัตรา 10%นะครับสองรอบ แล้วก็หลังจากปลุกตื่นอาวุธได้จะทำการสร้างความเสียหายและอัตราลด damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราจะทำการขจัด debuff ทุกอย่างที่ตัวเองได้รับออกไปนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะติด buff อะไร stun หรืออะไรพวกนี้ก็จะโดนลบล้างไปนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูที่ เอฟเฟกต์ Dispel กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ลบล้าง debuff ออกจากทีมตรงข้ามแล้วก็ออกจากทีมเรานะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะก็จะเป็นการลบเผาไหม้และ dot ให้ทีมเรา แล้วจะทำการลบล้างเอฟเฟกต์ให้กับเป้าหมายนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีไป 2 ตัวที่โดนโจมตีโดนล้าง buff ออกไปนะครับ อย่างเช่น ผมโดนโจมตีมาแล้วผมมีแบบ เอฟเฟกต์โล่อ่ะถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ กางโล่ออกมาใช่ไหมพอเราโดนโจมตีไปเสร็จโล่ตัวนั้นเราจะถูกลบล้างหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีมากกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นมีอัตราลดความเสียหายและอัตรา damage เพิ่มขึ้นนะครับ มันจะลดตามลำดับนะจะเป็นอัตราลดความเสียหายจะถูกลบล้างไปก่อนนะครับ พอเริ่มมาอีก turn นึงมันก็จะลดอัตรา damage ออกไปนะครับ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็สำหรับ buff dot นับจะเป็นการบวกเผาไหม้ burn ก็คือไฟนะครับ แล้วก็จะเป็นการลด พิษออกไปนะครับ เป็นการรวม3 buff ออกไปนะครับ ติดที่เดียวเนาะ แล้วก็สำหรับเอฟเฟกต์ burning นะจะเป็นการ สร้างความเสียหาย ตาม HP ของเป้าหมายนะครับ เป็น HP สูงสุดเนาะ ก็สำหรับ skill damage อาจจะเป็นการ ใช้ damage ทั้งหมด 190% บวกกับ 16 เนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาคำนวณยังไงเนาะ ก็ไปดูที่ 4 ดาวหรือเป็น Passive Skill ของ Wonder White กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น Wonder White จะได้บวกอัตราต้านทานเอฟเฟกต์นะครับ บวก 20% เนาะ แล้วก็เมื่อเริ่มเกมเป็นฝ่ายของทีมเรานะครับ จะทำการมอบเอฟเฟกต์ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการแบบว่าฟื้นฟูเอฟเฟกต์ค่า rate 80% นะ นี่คือผมไม่รู้นะค่า rate นี่คืออะไรนะ ผมลองพยายามศึกษาดูแล้วมันหาไม่เจอนะ แล้วก็จะทำการมอบเอฟเฟกต์ dot ให้กับทีมนะครับ ให้กับทีมตรงข้ามนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเอฟเฟกต์ dot ก็เป็นการรวมพวกเลือดออกไฟไหม้พิษใส่ในเอฟเฟกต์เดียวเนาะ ก็ทำให้ติดแรงขึ้น ค่าต้านทานที่ได้รับก็บวกขึ้นมา 20% นะครับ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของ Wonder White นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นตู้ไม้สุ่มเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาสุ่มอีกทีนึงสำหรับตัวละครที่ผมเคยรีวิวไปต่างๆนั่นเองนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่อง skill จบกันไปแล้ว เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ skill ว่าจะสวยงามขนาดไหนกันก่อนนะครับ ก็ไปกันเลยนะ ปีกเขาเข้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการต่อยหนึ่งครั้งก็ทำการรวมมาใส่ศัตรูนะครับ ก็ท่ายืนมันจืดชืดมากอะ GM ครับปรับเถอะ สงสารน้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับโจมตีปกติเนาะ และนี่จะเป็น Ultimate Skill นะครับ เดี๋ยวผม slow ให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นการเรียกซีโร่มาจากปากแล้วก็ยิงใส่ศัตรูนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคน เอฟเฟกต์ Dispel นะครับ มันติดที่ตัวของตัวเองลบลงนะครับ แล้วก็เป็นการลบของเป้าหมายไปด้วยนะ แต่ของเป้าหมายมันไม่ติดนะ เพราะศัตรูไม่มีเอฟเฟกต์บนหัวนั่นเองนะครับ นะ แล้วก็ไปกันที่ skill combo ก่อนนะครับ เป็นการใช้บาร่าออกไปควบแน่นที่มือแล้วก็ต่อยไปที่ศัตรูนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู Ultimate Skill อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผม slow ให้ดูนะ อ่ะ ก็เป่าไปเลยเซโร่ของ Wonder White โอ้ก็เป่าไปเป็นซีโร่สีม่วงออกชมพูนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละคร Wonder White นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าถ้าเกิดเอาใส่ทีมดีๆแล้วเล่นนะ ผมว่า โคตรกวนตีนเลย พูดตรงๆนะหยาบคายเลย กวนตีน คือแม่งดึง buff ทีมเขามาเป็นของเรา แล้วก็ยัดเยียด buff อะ debuff ให้กับเขา ทุกคนว่ามันกวนไหมล่ะ ถ้าเกิดทุกคนกำลังจะชนะใช่ไหมแล้วโดน Wonder White เป่ามาคือแบบว่าลบทุกอย่างอะอัตราคีอะไรพวกเนี้ยลบออกไปหมด ปุ๊บแล้วโดนยัด dot ใส่มา คือแบบผมบอกเลยนะว่ามันแบบ โคตรแย่ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ เมื่อกี้อารมณ์ส่วนตัวนะขออภัย <laughs> ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไร หรือว่าอยากจะศึกษาเกี่ยวกับ skill ของตัวละครอะไรนะครับ ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ